โอเค วันนี้ครับผมมี FC มาจบสดกันแต่เช้าเลยครับผม ก็เมื่อกี้ FC ได้ test drive ไปหนึ่งรอบก็ตัดสินใจซื้อเงินสดกันเลยครับผม
สวัสดีครับพี่พี
สวัสดีครับ
ครับผม
ไปเพชร
จบสดกันไปแต่เช้าเลยพี่
มา3 วัน
ครับผม
ใกล้เสร็จแล้วเพชรบุรีเรา
โอเคพี่
หลงมานาเดี๋ยวบอกว่าจบวีโก้ไป
ถูกต้องครับผม
50,000 โลตรงนี้
ครับพี่พี
สุดๆเลยมือเดียวป้ายแดงด้วย
ไม่ลูกค้าเป็นกันเองมากพี่วันนั้นเห็นมาลองกันแค่ test drive แค่รอบเดียวเอง
ใช่เห็นก้ม
ก็จบสดเลยพี่บีกำลังนับเงินอยู่
50,000 โล
ครับผม
เป็นไปได้ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าเดี๋ยววันนี้ลูกค้า
โอเค ครับผม
ยืดเลยครับ เมื่อที่ไหนครับเนี่ย ผมเมื่อแล้ว
เดี๋ยวไปดูรถให้ดีกว่าพี่พี
แต่แบบเช็คให้เรียบร้อยนะครับ
ว่า ได้ครับพี่24รายการครบถ้วน
ขอบคุณมาก
ครับผม นี่ครับผม Vigo ของเรา 50,000 โลมือเดียวป้ายแดงครับผมลูกค้ามาดูรถไว้แล้วก็ test drive เพียงแค่หนึ่งรอบก็ตัดสินใจ ซื้อ เงินสดกับทางร้านเราเลยครับผมโอ้ต้องบอกว่ารถ ไม่จบสดได้ไงครับผมสวยขนาดนี้ สวยจริง สวยจริงไม่ติงนัง โอเคก็เดี๋ยวระหว่างรอลูกค้า FC เซ็นสัญญาผมเดี๋ยวให้พี่ถึงเช็ครถ ดูไฟหน้าไฟหลังดูรายละเอียดเบื้องต้นให้ครับผม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ลูกค้าออกมาเลยครับผม
โอเคครับผมก็หลังจากที่เราตรวจรถเช็คสภาพรถกันให้เสร็จเรียบร้อยเราก็นำรถมาต่อภาษีพรบกันที่ตลอให้ด้วยครับผม FC ออกไปจะได้ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผมใช้รถอย่างเดียวครับผม
เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้วกับ ตรวจต่อภาษี เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเลื่อนล้อต่อภาษีให้ลูกค้าอีกทีนะครับผม โอเค
โอเคเรียบร้อยครับผมจบสดกันไปเป็นที่เรียบร้อย กับ Vigo มือเดียวป้ายแดง 50,000 โลของเราคุณอาเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์นิดนึงครับผมที่นี่บริการเป็นยังไงบ้างครับผม
ชอบใจในการรีวิว
ชอบใจในการรีวิวเนาะก็เลยได้มาซื้อรถใช่ไหมคุณอาโอเคคุณอาขอบคุณมากครับผม อันนี้ลูกค้าบ้านใกล้เรือนเคียงด้วย อยู่แถวพระประแดงใช่ไหมคุณอาโอเคผมก็ใช้รถอย่างมีความสุขครับผม
ไม่ต้องใจน้อยเลย
โอเคจบสดเรียบร้อยครับผมกับ Vigo มือเดียวป้ายแดง 50,000 โลของเรา ครับผมคุณอาเดี๋ยวผมขอ
คนซื้อก็ไอ้นี่แดงเหมือนกันกระเป๋า
กลับไป ครับผมกระเป๋าแดงมือเดียวป้ายแดงคู่กันได้คุณอาเดี๋ยวผมขอ
แต่รถสีเทาแต่เงินมาก็สีเทาเหมือนกัน
จัดไปคุณอางวดนี้ต้องอย่าลืมนะคุณอาครับผมคุณอาสวัสดีครับ
โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนเรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ FC จะนำรถกลับบ้านกันแล้วครับผม ก็ขอให้ FC ใช้รถอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณที่ เชื่อใจไว้ใจใน PP Auto Car ของเรามาออกรถจบสดกันเลยครับ ส่วน FC ที่ไม่มีเวลาเดินเข้ามาดูรถแบบนี้นะครับผม ก็สามารถซื้อรถออนไลน์ง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอนได้ครับผม ขั้นตอนที่ 1 ก็ทักมาทางเพจร้านครับว่าชอบคันไหนถูกใจคันไหน ขั้นตอนที่ 2 โอนเงินสดมาครบเต็มจำนวนขั้นตอนที่ 3 เราจะทำการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมฝากไว้ด้วยครับมา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจ ทางเต็นท์ของเราก็มีรถให้เลือกมากกว่า 60 คันครับผม เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วครับ